Design's TV
ทุกคนเกิดเหตุด่วนนะคะ ทุกคนนี่เมื่อกี้นะแม่เกดส่งข้อความมาหาแม่กุ้งนะ บอกว่าขอให้แม่กุ้งไปรับพี่เกลลี่ที่โรงเรียนให้นะทุกคนเพราะว่าแม่เกดอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ไปรับไม่ทันนะเนื่องจากว่าน้องธันวาไม่สบายนะ น้องแบบฉี่ไม่ออกเนาะแม่เกดก็เลยพาน้องไปหาหมอนะไปตอนนี้นะเราก็เลยจะไปรับพี่เกลลี่ที่โรงเรียนนะคะ แม่เกดทักไปบอกคุณครูแล้วนะว่าแม่กุ้งจะไปรับเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ดีไซน์ว่าพี่เกลลี่จะงงไหมว่าทำไมเราไปรับใช่ไหมคะไป อันนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้นะ เราก็มาถึงโรงเรียนพี่เกลลี่แล้วนะคะ ทุกคนนี่นะ โอ้โห พี่เกลลี่อยู่ไหนเอ่ย น่าจะต้องบอกคุณครูนะ นี่ นู่นไง เด็กๆรอกันอยู่ตรงนู้น อ้าว พี่เกลเดินมาแล้ว พี่เกลรู้ได้ยังไงว่าแม่กุ้งมารับ
จำรถได้
แล้วหนูรู้ได้ไงว่าแม่กุ้งมารับหนู
ครูบอก
อ๋อครูบอกแล้วเหรอ ขึ้นแล้วเลยค่ะ เซอร์ไพรส์ แล้วครูบอกหรือเปล่าว่าเพราะอะไรถึงให้แม่กุ้งมารับอ่ะ
น้องอยู่โรงพยาบาล
ใช่ แต่น้องไม่ได้เป็นอะไรมากน้องดีแล้วน้องหายแล้ว รอยาเฉยๆ ตอนนี้แม่เกดรอยาอยู่เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วไปเจอกันที่บ้าน อันนี้นะทุกคนตอนนี้นะ เราก็ไปรับพี่เกลมาแล้วนะคะ พี่เกลสอบวันสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ใช่
ปิดเทอมแล้วใช่ไหมเย้
เทอมแล้ว
เป็นไงสอบได้ไหมคะ
ได้
<laughs> ได้ทำหรือว่าสอบได้หรือว่าได้สอบ
ได้สอบ
<laughs> ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมไปเดี๋ยวเราจะไปแวะหาของกินกันก่อนเนาะแล้วเสร็จแล้วค่อยไปเจอกับน้องที่บ้านพี่เกลนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องรอยาอยู่น้องไม่ได้เป็นอะไรมาก บาย อันนี้นะทุกคนตอนนี้นะ เราก็มาแวะบิ๊กซีกิน KFC กันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรารอแม่เกดมาถึงบ้านนะ เราก็จะไปส่งพี่เกลลี่นะอะ นี่เลยโอ้โหเยอะมาก อันนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพี่เกลลี่แล้วนะคะอะ ไปดูกันพี่เกลลี่บอกว่าปล่อยแมวฮะ อ๋อพี่มาลีอยู่ เอ้าเรารู้ว่าพี่มาลีอยู่ เราก็เข้าบ้านตั้งนานแล้วเนี่ย เราไปรอที่บิ๊กซีตั้งนาน นี่นะทุกคนแม่กุ้งก็พาพี่เกลลี่มาส่งที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้แม่เกดยังไม่ถึงนะแม่เกดบอกว่ารถติดเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ